แม่ชมชวน แม่แอฟ มาเมาส์ละครพีเรียดเพราะกลัวจะคุยกับพ่อหนุ่มไม่รู้เรื่อง ละครใหม่แกะกล่องเรื่องกรงดอกสร้อยฝีมือผู้จัดคนสวยเมียพ่อเขาล่ะ เมปทิดา ส่งนักแสดงนำพระเอกนางเอกมาเลย พลณวัฒน์ ญดา นรินยาและมีนพีรวิทย์เนื้อเรื่องกำลังเข้มข้นเป็นบทพิสูจน์ฝีไม้ลายมือของนักแสดง แฟนๆ ชื่นชมบนทวิตเตอร์มากมาย นางเอกสาวญดายอมรับว่าเครียดมากกดดันจนนอนร้องไห้ ประกอบกับชีวิตจริงก็ต้องสู้ชีวิตเหมือนในละคร ความที่ต้องเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีมีหลายเหตุการณ์ลำบากสุดๆ คุณแม่มีเงินอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่ไม่ได้บอกเราที่แคสงานมีขายข้าวเพิ่งรู้ว่าข้าวในกรุงเทพมหานครมันแพงมาก แม่ก็ซื้อให้หนูกินแต่ตัวเองไม่ได้กินมารู้ตอนโตแล้วเป็นแรงผลักดันให้หนูสู้ต่อค่ะ ทำเอาคุณแม่ที่มาให้กำลังใจลูกสาวถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ แม่ชมก็เช่นกัน ปาดน้ำตาแล้วมาทึ่งกับความสามารถอีกด้านหนึ่ง แม่หมอนดา ดูดวงได้ เข้าทางหนุ่มพลหนุ่มมีนขอเช็คดวง จะเจอคนคุยเมื่อไหร่ครับ อุ๊ย ส่วนแม่แม่ของเราต้องเจอตัวมัม หมอพลอยไพ่พรหมยาน แม่น้องญดา อัญเชิญขึ้นเวทีเปิดดวงเลยค่ะ แม่คิดถึงคนนั้นเลยเดี๋ยวไพ่จะบอกเอง แม่ชมชงให้เพื่อนแอปก่อนจะหยิบไพ่มาสับรัวๆเป็นไงเดี๋ยวรู้กัน ศาสตร์ดวงก็เอาศาสตร์มูเตลูก็ไม่พร่อง พลแอนญดาแอนมีน แท็กทีมบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้สมใจหวังทุกประการ กรีดแดดและเสียงเพลงเพราะเพราะประกอบละครกรงดอกสร้อยก็มาจากคนน่ารัก น้องนุนิวชวรินทร์ที่มาโชว์ปิดท้ายให้ได้ฟังกันสดๆด้วย ดีกรีแชมป์ขับเสภาไม่เกินจริง แต่ที่กรี๊ดกว่าก็เมื่อพูดถึงเฮียซีคู่จิ้นพลัง support อันดับหนึ่ง ถามว่าเฮียส่งกำลังใจให้ยังไง ยายหนูนุนิวบอกเลยทั้งกอดทั้งหอม อิจฉาหอรออ กรี๊ดมันออกมาสิกรี๊ดแดด